สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาเดินงานทุ่งศรีเมืองนะครับ งานแห่เทียนนะครับ เสียงอาจจะดังไปบ้างนะครับ ลืมเอาไมโครโฟนแบบตัดเสียงมาด้วย วันนี้เป็นค่ำคืนแรกนะครับ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ จะเป็นวันที่รวมเทียนนะครับ เทียนของแต่ละวัดก็จะเข้ามาที่บริเวณทุ่งศรีเมือง ตอนนี้กำลังจะเดินไปชมเทียนที่เขาเอามารวมกันไว้นะครับ วัดแรกที่เรามาเจอนะครับ คือ เทียนของอำเภอโขงเจียมนะ อำเภอโขงเจียม เป็นแบบแกะสลักนะครับ นี่แกะสลักขนาดน่าจะดูจากขนาดแล้วน่าจะขนาดเล็กนะครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูสวยงามครับ อ๋อ เจอขนมที่น่ากิน ขนมปังนึ่ง เดี๋ยวถ่ายให้ดู น่ากินมาก เดินกันต่อครับ อันนี้อำเภอน้ำยืนครับ ผมอาจจะเดินเร็วขออภัยด้วย อำเภอน้ำยืนครับ นี่เดี๋ยวยืนให้ดู อำเภอน้ำยืน
ของพระพุทธเจ้า
อำเภอนาตาลนะครับ
ใช่ว่าใครฟังก็จะตรัสรู้ได้
อยู่แถวทางเขมราฐนะครับ
ช่างเทียนผู้จัดทำทีมงานสุวรรณศิลป์
อ่า
โดยช่างสัน นายณัฐพล คงสุวรรณ
ต่อไปต้นเทียนอำเภอน้ำขุ่นครับ น่าจะหลักร้อยกิโลเลยนะน้ำขุ่น ถ้าผมจำไม่ผิดจาก จากทุ่งศรีเมืองเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ
ต้นเทียนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาด
ครับ เราจะเข้าไปชั้นในต่อ ซึ่งชั้นในก็น่าจะเป็นเทียนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ร้อยห้าสิบ อำเภอนาเยีย มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเก้าตารางกิโลเมตร
อันนี้อำเภอนาจรวยนะครับ
มีจำนวน
อำเภอนาจรวยน่าจะเป็นขนาดกลางแล้วนะครับ
สองหมื่นหกพัน
เป็นขนาดกลางเยียนะครับ อำเภอนาเยีย ระยะประมาณ สามสิบเก้า กิโล
แหล่งส่งเสริมสี
ก็ขณะนี้ที่เรามานะครับ ตอนนี้มีต้นเทียนจากอำเภอต่างๆกำลังเข้ามาใน
นาจาร
ในบริเวณ
นำโดย
รอบทุ่งศรีเมืองนะครับเนี่ยกำลังเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับนี่
นายสุรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลนาจาร สี่ เทศบาลตำบลดาวเรือง
มาจากอำเภอสำโรงนะครับ
นำโดย นายวิทยา ลงมาการ
มาจากสำโรง
นายกเทศมนตรีตำบลดาวเรือง
อันนี้เป็นต้นเทียนประเภทไหนเนาะนี่ ที่อยู่ข้างหน้าของเรานี่เป็นเทียนโบราณนะครับ เทียนโบราณ น่าจะทำมาจากพวกอะไรเนี่ยผมไปดูกัน
ต้นเทียนพรรษา ประเภทโบราณแบบดั้งเดิมขนาดเล็ก อำเภอพิบูลมังสาหาร
ทำมาจากเทียนเหมือนกันเทียน
ชื่อผลงาน
เทียนเล็กๆนะครับอยู่ตรงกลางอ่ะ
พระเนศามังสาหาร
เทียนเล็กๆเลย
แนวคิดและแรงบันดาลใจ ส่วนหน้า
อันนี้วัดชัยมงคล
เนรมิตสร้างสรรค์ ยกองค์พระพิฆเนศสี่กรเป็นประธาน
อันนี้ให้ดูใกล้ๆ
โดยมีความเชื่อว่า พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญา
เหมือนทำมาจากพวกใบ
ผู้ปราดเปรื่อง เป็นเลิศในศิลปวิทยาทุกแขนง
ใบตองเหรอเนี่ยผมก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้
และเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญ
ทำมาจากใบอะไรเนาะนี่
ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ
สวยมาก
เป็นการคารวะในฐานะปฐมบูชา
เทียนโบราณนะครับนี่
ด้านข้างประดับด้วยกินรี
เทียนโบราณ
กินเพื่อรองรับต้นเทียนที่ทำมาจากเทียนไขเป็นเล่มมัดรวมกัน เปรียบเสมือนชาวพิบูล
เรายังอยู่โซนเทียนโบราณนะครับ อันนี้อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ
ภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สวยมาก
งบประมาณในการจัดทำ อำนวยการสร้างโดย
โอ้โบราณ
และยังมีดอกดาวเรืองสื่อความหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง
ว้าว
สว่างไสว
อันนี้เอาเทียนมาทำนะครับสุดยอดไอเดีย
ซึ่งสีเหลือง เป็นสีที่งดงาม
เทียนเล่มเล็กๆนะครับเนี่ยเทียนเล่มเล็กๆเลย
ที่นำมาประดับกับต้นเทียน แล้วจะทำให้เพิ่มคุณค่าทางความระมิดขึ้นแสดงถึงความคงทนของดอกไม้
โอ้ อันนี้ อันนี้ก็เทียนโบราณนะครับจากดอนมดแดงนะครับ
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หายาก เราจึงนำมาประดับเทียนพรรษา ซึ่งตรงกับวันสำคัญ
โอ้ ดอกไม้สวยมากเลย
ทางพระพุทธศาสนา วันเข้าพรรษาหนึ่งปี
ทั้งดอกไม้ทั้ง ตกแต่งเทียน
มีหนึ่งครั้ง และดอกกระเจียวยังนำมา
สวยมากครับ
รับประทานเป็นอาหารได้นับว่าเป็นอย่างยิ่ง
สวยมาก ก็เทียนโบราณครับ โอ้ ดอกกระเจียวครับ นี่ดอกกระเจียว
ส่วนหลังของต้นเทียนมีพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านประดิษฐานอยู่ด้านหลังและสัญญา
เสียงดัง โอเคครับไปดูกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราเดินมาทางหลังโรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับ โซนนี้โอ้โห แบบเยอะเลย โซนนี้จะเป็นโซน ติดพิมพ์นะครับ โซนติดพิมพ์ ครับ
九四四十五米，雅图一座九四一米八，
至于莲花池内是有雕刻仙歌月圆的装饰，
เดี๋ยวเราดูต่อ
高二米高。蜡烛装饰方面，
อันนี้เขารอแสดงอยู่นะครับ
蜡烛由十道可铸，
อันนี้
饰有雕刻蜡。
เราเสือโก้กนะครับเป็นประเภทติดพิมพ์
基座为圆形花篮，宽八十厘米，装饰的用金凤窗制。
นี่ฮะ รอแสดงนะครับ ตอนนี้ ติดพิมพ์เหมือนเดิมครับ
基座用棕榈叶制成的莲花瓣，非常精致美观。蜡烛基座面积约十六平方米。装饰主应遵守的五戒：
โอ้ สวยมาก
一不杀生；二不偷盗；三不邪淫；四不妄语；五实现国王马哈瓦提亚罗多意象。中间装饰的是点火蜡烛，由文化艺匠用
มีน้ำออกมาด้วย
เป็นราชมงคล
齐心合力制作。
อันนี้อยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ
佛陀像
เป็นประเภทติดพิมพ์เหมือนเดิม
相传佛陀根据六座莲的组合，
มาจากเทียนไขเป็นเล่ม มัดรวมกัน
文化力经过造成
เปรียบเสมือนชาวป่า
把蜡烛的三多放射。
ที่กำลังตกแต่งเทียนไข
正当精神学习，
ต้นเทียนทำให้
这就是
นี่ครับไปต่อ
多
โอ
เป็นลวด้ ลายอันประณีตสวยงาม
เขียนโบราณอำเภอสิรินธรครับ
และเมื่อเป็นเทียนมหา
文化艺术的
สวยมาก
制作，
เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
无论是制作雕花艺术
ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบหกรอบ หกสิบสองพรรษา
ครับนี่
สวมพระมหาพิชัยมงกุฎ และทรงเฉลิมพระปริมาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดี
อันนี้คือติดพิมพ์นะครับ มีผีเสื้อด้วย
กร วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ผีเสื้อนั่นของจริงนะครับ
และแสดงความจงรักภักดี และสำนึกต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
อันนี้อำเภอม่วงสามสิบนะครับ
ของดีสร้างโดย นายวสุวุฒิ สามารถ นายอำเภอบางสิม และได้รับการสนับสนุนโดย อำเภอบางสิม
อ๋อ อันนี้เพิ่งมาเลยครับ นี่ มาสดๆร้อนๆครับ อันนี้วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ นี่มาจากใกล้ๆนี่เลย อันนี้เป็นติดพิมพ์อีกแล้ว โคตรอลังการ อันนี้เป็นติดทีมจากอำเภอตะการพืชผลนะครับ นี่ครับ อันใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อ่ามืออื่นพอกันพี่น้องในขบวนที่สิบฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจฝากไว้กำลังเชียร์แรงใจอ่าให้มือพิณอ่าโอโอดมือหมาน
เขากำลังจะมีอะไรนี่ โอ้ขนาดใหญ่อยู่นี่เองครับ
มือไฮโลหมอเวฟ เรียกปาก
วัดแจ้งโคตรอลังการ
มือขาถึงทิศร้อยสังว่าอ่า อ่ะไปเมื่อเฮานั่นคือบริโนอนต่อ
มาครับตอนนี้อยู่ที่ขนาดใหญ่แล้วครับ
เดี๋ยวแรก ไปงาน อ้าว เอาของกีฬาเอาผู้ใดอยู่รถ
เห็นด้วยสายตานี่แบบใหญ่มากๆครับ ใหญ่โคตรๆบอกเลย
ซึ่งทั้งสองไม่สามารถยืนอยู่ได้ ต่อมาวันหนึ่ง พระอินทร์เล็งเห็นอันตราย ซึ่งจะบังเกิดแก่พระกุลดาบสและปารินาดาบสนี้ จึงได้ประทานพรให้แก่ทั้งสอง เพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือคนวิบัติในยามยากลำบาก เหตุที่ทำให้ดาบสมองเห็นอินทร์ตาเกิดจาก
ช่างเทียน ธรรมนาย ทิศขึ้นไทย นายกบรวมศรี นายพงศธรรมสมประเสริฐนายก้าวไกลสังอาม นางยอมพินสุขแสง และผู้ควบคุมดูแลงานโดยท่านพระครูกมลพัฒพลฐานิโยเจ้าอาวาสวัดบุรพาอุบลราชธานี ทางวัดบุรพาได้รับเงินสนับสนุนจากเทศบาลนครอุบลราชธานีและได้รับการบริจาคจากโรงพยาบาลอุบลราชธนบุรี
อลังการมากครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานี ห้างหุ้นส่วนจำกัด เอ็ม เค เอ็น พรีเมียมแบรนด์ห้างหุ้นส่วนจำกัดปออะไหล่อุบลบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์จำกัดบริษัทอนุภาพสาขาสองสองเก้า
วัดศรีประดู่
พร้อมคณะผู้ร่วมบริจาคอีกจำนวนหนึ่งขอขอบพระคุณ
อลังการสุดๆครับบอกเลยโคตรใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
ผู้สนับสนุนและท่านที่ร่วมบริจาคขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่าน จากชาวคุ้มวัดบุรพาอุบลราชธานี
วัดศรีประดู่นะครับ ใหญ่มาก เป็นประเภทติดพิมพ์นะครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับต้นเทียนพรรษาประจำปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกของวัดประชาอำเภอเมืองอุบลราชธานี เป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ ประดับด้วยลายก้านขดกระดกเพลงประจำเกณฑ์ประจำเรือนหรือทูปลูกแก้ว ทูปท้องฟ้า และทาสีกลางของลำต้นเป็นสีขาว โดยมีตู้จากพื้นห้าเมตร ห้าเมตร
ฐานรองรับต้น ได้จัดทำเป็นพญานาค มีขนาดกว้าง สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร ยาว สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร และสูง หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
ต่อไปจะเป็นวัดพลแพนนะครับ อลังการงานสร้างเหมือนกันครับ
ขนาด ขนาดใหญ่ ประมาณ สองหก พัน บาท
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ปกครองรับฐานต้นเทียนพร้อมเหล่าเทวดา โดยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่มีนามว่าท้าวธตรฐประจำทางทิศตะวันออก ปกครองคนธรรพ์ ท้าววิรุฬหกประจำทางทิศใต้ ปกครองกุมภัณฑ์ ท้าววิรูปักษ์ประจำทางทิศตะวันตก
วัดใต้ท่านะครับ
กาสาว
เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ
การพร้อมเครื่องบริขารอย่างอื่นของนักบวชแล้วทรงอธิษฐานเพศเป็นนักบวชที่ริมแม่น้ำอโนมานที ฐานรองรับต้นเทียนได้จัดทำเป็นพระเมรุราชซึ่งทรงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดาโดยเฉพาะเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็ปรารถนาที่จะได้ฟังคำจากพระเจ้า
ที่จะได้เสวยชาติมาเป็นพระพุทธเจ้า สอง เป็นชาติที่ทรงบำเพ็ญบารมีครบถ้วนทั้งสิบประการ โดยฉากทำเครื่องกองเสด็จออกจากพระนคร ตามด้วยคือพระพรหมเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ หนึ่งในสามเตรมูรติ เป็นที่เคารพศรัทธา
ต้นเทียนพรรษา ฐานรองรับต้นเทียนได้จัดทำเป็นพระเมรุราชซึ่งทรง
จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี
ต่อมาฐานของต้นเทียน เป็นเรื่องราว
อยู่ที่วัดบูรพานะครับ เมืองเดชนะครับ อลังการ ใหญ่มากครับ
ประมาณนี้ได้ พสกนิกรชาวอำเภอวารินชำราบทั้งมวลจึงพร้อมใจกันอัญเชิญตราสัญลักษณ์พระราช
ครับผมใช่ครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา
ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
สองพรรษา
ก็คือการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่ได้จัดให้มีประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในทุกๆปีค่ะ
คนท้องถิ่นของพวกเรานี่ถือว่าไปไหนพระอาทิตย์ไม่เคยตกอย่างว่า ไม่ใช่สายไฟส่วนใหญ่จะเป็นสายสื่อสาร
ใช่ค่ะ
บ้านเราจะเห็นว่าสายสื่อสารเนี่ยโยงระยางไปหมดแล้วแล้วก็เรียกว่าเป็นปุ้มเป็นปุ้มเลยนะครับ
เป็นปุ้ม
ครับเป็นปุ้มเลยนะครับไม่ไม่ธรรมดานะครับสายสื่อสารเนี่ย
แต่วันนี้ภาพที่หนูประทับใจสำหรับทีมคำคำสายที่สุด คือ แบกแบกไอ้ไม้ค้ำค่ะแบกไปเต้นไปค่ะดนตรีมาเมื่อไหร่ทีมทำสายไฟเรียนค่ะเต้นใหญ่เลยนะคะทุกคนมีความสุขนะคะกับการที่ได้มีโอกาสได้ขอเสียงเชียร์หรือขอหนึ่งนิ้วนะคะจากพี่น้องประชาชนที่มาเชียร์อำเภอเดชอุดมด้วยขอหนึ่งนิ้วค่ะ
เดชอุดมด้วยนะครับขอหนึ่งนิ้วนะครับพี่น้องครับเทียนอำเภอเดชอุดมนะครับโอ้ขอบพระคุณมากครับสำหรับแรงใจสำหรับเราชาวชาวทำเทียนนะครับผม
ถ่ายภาพอยู่ขอหนึ่งนิ้วด้วย ขอบคุณค่ะและใครที่ใส่เสื้อเทียนที่ระลึกนะคะสีน้ำเงินของปีนี้นะคะ มาให้กำลังใจกับเราเยอะๆเลยนะคะ
เออไม่อยากบอกเลยนะครับว่าพี่น้องครับเรามีเสื้อนะครับมาให้พี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
จำหน่ายตัวละห้าสิบบาท
จำหน่ายนะคะแล้วถ้าถ้าเขามีคนมาขอซื้อเสื้อในตัวที่ใส่อยู่เนี่ยค่ะ
มีไหมครับ ได้เลยครับประมูลได้เลย
ต้องประมูลนะคะไม่ใช่ห้าสิบบาทแล้วนะคะ
ใหญ่มาก
หนูว่าฝั่งโน้นจะประมูลแล้วค่ะ สวัสดีค่ะต้นเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดมนะคะปีนี้เรานำทัพโดย พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเสียนนะคะ สามารถเข้าไปถ่ายภาพนะคะชมความยิ่งใหญ่ไปพร้อมกันนะคะ
สัมผัสได้นะครับสัมผัสได้
ได้ค่ะ
นะครับแต่ห้ามปีนเท่านั้นเองครับ
ห้ามปีนนะคะ
เรามีตัวแบบอย่างลายที่เราใช้แกะสลักนะครับให้พี่น้องได้ชื่นชมนะครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเราจัดเป็นนิทรรศการเทียนพรรษาของอำเภอเดชอุดมนะคะยกมาไว้ตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ชมไปด้วยกันค่ะก็คือลายที่อยู่บนต้นเทียนลำเอ่ออยู่บนขบวนเทียนของเราเนี่ยค่ะ
เอ่อ ใช่ครับใช่ลายต่างๆที่ปรากฏบนต้นเทียน พญาเทียนของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราได้จำลองเป็นแบบพิมพ์ให้พี่น้องได้ได้ชื่นชมได้เรียนรู้
ค่ะ
นอกจากชื่นชมความงามแล้วก็จะได้เรียนรู้ถึงลายต่างๆด้วย
ใช่แล้วค่ะบางลายนะคะอาจจะเคยเรียนนะคะแต่ลืมไปแล้วเรามาทบทวนไปด้วยกันค่ะ
ผมไม่เคยเรียนครับ
วัดเดียว
เอกราชกินนรกินนรีพญาครุฑเสือรา
<laughs>
นี่หรือใจ